น้อมนบ อภิวาท แทบเบื้องบาทพระทรงศรี เอกองค์วงจักรี สถิตณหทัยชน 5 ธันวามาบรรจบ สิริภพภูมิพล เฉลิมมิ่งมงคล ฉลองชนกษัตรา ถวายพระพรชัย แด่จอมไทย ได้คู่ฟ้า ขอปวง เทพเทวา ร่วมศรัทธา ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เด็กหญิงนนทนัดดา แจ่มอำพร นักเรียนโรงเรียนวัดเกษทอง พร้อมด้วยคณะครูและเพื่อนนักเรียน โรงเรียนวัดเกษทอง ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง